นะครับท่านที่มาซื้อสินค้านะครับขอความร่วมมือนะงดจอด ริมถนน
ตลาดนัดแฟลตทหารเรือ บุคโลนะครับคุณผู้ชมพิกัดตรงนี้อยู่หลังเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ตลาดนัดทุกวันเสาร์นะครับคุณผู้ชม เป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็คนเยอะมากนะครับคนเดินเยอะพ่อค้าแม่ค้าก็เยอะเลยครับ ยังมีที่ว่างอีกเยอะนะครับพ่อค้าแม่ค้าเผื่อท่านใดอยากจะมาขายของ
อ่ะเสียบมาเสียบไปอย่าเพิ่งกินแป๊บนึงเดี๋ยวแม่
พาเดินดูโซน พวกเสื้อผ้าของใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปดู
ครับ
โซนของกิน
บอกบุญนะครับบอกบุญท่านที่มาซื้อ หรือพ่อค้าแม่ค้า
เสื้อผ้าก็50 บาทครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เรามีเจ้าที่นะครับ
ของถูกๆทั้งนั้นเลยนะครับตลาดที่นี่
ที่รับบริจาค
รถล้างสต็อก50 บาท60 บาทนะครับชุดนอน120 บาทนะครับคุณผู้ชม กางเกงยีนนี่ก็เท่าไหร่ดี200 บาทเอง รองเท้าครับ รองเท้าสวยๆคู่ละ59 บาทครับคุณผู้ชม หมวกนะครับหมวก39 บาทนะครับคุณผู้ชม39นะหมวก39เสื้อผ้าก็ตัวละ10 บาท นี่คุณผู้ชมมีที่เยอะเลยครับ เผื่อพ่อค้าแม่ค้าอยากจะสนใจ นู่นครับคุณผู้ชมว่างโล่งเลย มีที่เยอะนะที่ว่างยังเยอะเลย ลองเข้ามาติดต่อดูนะครับเผื่ออยากมาขายของ ท่านที่อยากมาเดินตลาดก็มีที่จอดรถก็เยอะแล้วครับคุณผู้ชม เข้ามาได้เลยนะครับเอารถเข้ามาได้เลยนะหลังเดอะมอลล์ท่าพระ ทำไมวันนี้มันดูแบบ ดูของเยอะกว่าเมื่อก่อนดูของเยอะกว่าแต่ก่อน เฮ้ยเขามีงานหรือเปล่า คุณผู้ชม วันนี้วันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2567 นะครับคุณผู้ชม 17:33 น.ครับ โอ้มีของกินเยอะเลยนะครับ โอ้โห นี่ร้านยำ ร้านยำนะครับคุณผู้ชม10 บาทยำฟรี แมลงทอด ข้าวหลาม ข้าวหลามนี่ราคาเท่าไหร่3 กระบอก100กระบอกละ30ก็มี25 40ก็มี โอ้โหของกินเยอะครับคุณผู้ชม ก็มีถึงวันที่เท่าไหร่นะ บาทเท่าไหร่นะ10 บาท โอ้ไข่ปลาไข่ปลาหมึก30 50ของกินเยอะไว้คุณผู้ชม โอ้ยน้ำลำไย หอยทอดนะครับคุณผู้ชม30 30 60ผัดไทยกุ้งสดก็50 70เดี๋ยวพาไปเดินดูตลาดนัด คนเยอะนะ พาไปเดินดูตลาดนัดนะ ตลาดนัดที่นี่คนเยอะ ของขายเยอะจริงๆพ่อค้าแม่ค้าที่ดูอยู่ก็ลอง มาสอบถามดูนะผมไม่มี เบอร์เขานะ ลองเข้ามาสอบถามดู ของกินเยอะเลย แซนด์วิชทอด15 บาท เกี๊ยว10 บาทนะครับ
ว่าแล้วสมหวังนี่ถั่วตลกถั่วตลก
หนึ่งอยู่นะเฮ้ยหนึ่งอยู่นะ ร้านนี้คนเยอะเลยครับทุกร้านกะเพราเขาขายเท่าไหร่ครับ กะเพราเท่าไหร่นะกะเพรา1อย่าง25 2อย่าง30ก็ขายถูกเว้ย ขายถูกขายถูกกะเพรา ข้าวผัดตรงนี้เงาะ50 บาทนะครับ ป๊อปคอร์น10 บาท ร้านอาหารทะเลร้านนี้ครับคุณผู้ชมคนรุมเลย โอ้ แกงปักใต้
ตรงนั้นไม่มีแล้วกับข้าวนะ
นี่เป็ดร้านนี้ผมเคยมารีวิวไว้แล้ว แกต้มวันละเกือบ100 ตัวนะครับต้มวันละเป็น100 ตัวนะครับเป็ดร้านนี้คุณผู้ชมดูสิครับ ผมเคยมารีวิวไว้ เป็ดร้านนี้ คนเยอะจริงๆ
ประชาสัมพันธ์นะครับ
โอ้
ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับท่านที่มาซื้อสินค้าตลาดนัดแห่งนี้นะครับ
อาจจะเดินไปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้
ที่นำรถจักรยานยนต์เข้ามานะงดจอดริมถนนทั้งสองฝั่งนะครับให้นำไปจอดที่กลางอาคาร3
เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะผมจะ ไปทักไปถาม ตอนนี้ก็
4 5 6 และลานสิบเท่านั้นนะครับ
เปลี่ยนสไตล์ดีกว่าเพราะว่า ไม่ได้ไปซื้อเขาแล้วก็
ไม่จอดซื้อแป๊บเดียวไม่เอานะแป๊บเดียวไม่เอา
ไปถามเขาบางทีเขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ไม่ซื้อ
นะครับให้ไปจอดที่เราจัดไว้ให้นะครับ
หลายคนก็คงจะชอบมาหลายคนอาจจะไม่ชอบเราก็ไม่รู้ใจเขาไง เดินไปอย่างนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูภาพรวมๆแล้วกันนะ เดี๋ยวผมพอเจอร้านไหนที่ด
นะครับขอประกาศนะครับท่านที่เก็บกุญแจ
ูน่า
จักรยานยนต์
ดูน่าสนใจผมก็จะขอรีวิวขอถ่ายนะครับมีอาหารอีสานคุณผู้ชม
ได้นะครับให้เอามาคืน มาส่งที่สำนักงานนะครับ
โอ้โหอีสานบ้านเฮานะครับอีสานบ้านเฮาเด้อ
รออยู่
นี่ครับมีฮอตอึ่งพร้อมตัวนี้
ท่านที่เก็บกุญแจ
โอ้โหมึง
ที่เปิดได้
อึ่งดิเนี่ย อึ่งตัว
นำมาส่งที่สำนักงานด้วยนะครับผม
นี่ก็ ร้านนี้ร้านใจดีนะครับร้าน เจ๊แตนนะครับเจ๊แตน นี่บุฟเฟ่ผักนะครับร้านนี้ ชุดละ35 บาทเองนะครับคุณผู้ชมนี่ร้านนี้ร้านใจดี
ไปเลือกดูกันก่อนได้นะคะ
นะครับขอความร่วมมือนะฮะท่านที่มาซื้อสินค้านะครับงดจอดริมถนนทั้งสองฝั่งนะครับจอดแป๊บเดียวก็ไม่ได้นะครับจักรยานนะฮะ
โคตรเยอะจริงๆ โอ้โห
ก็กีดขวางการจราจรนะครับ ให้มาจอดที่กลางอาคารนะครับ3 4 5 6และลานติดเท่านั้นนะครับ และงดจอดนะทางขึ้นลงนะขวางทางขึ้นลงนะงดจอดนะครับ งดจอดทุกอาคารเลยนะครับทางขึ้นลงทุกอาคาร นะครับงดจอดทั้งนั้นนะครับ
ต้มเนื้อ ต้มเนื้อต้มเนื้อ
และต้องขอบอกขอเตือนท่านผู้ที่มานั่งใต้อาคารนะครับ
ขาหมู
ช่วยกันรักษาความสะอาด
โอ้ย
นะครับงดสูบบุหรี่งดเสียงดัง
ขาหมูนะครับผมขาหมู
นะครับ เพื่อไม่ให้รบกวนผู้พักอาศัยนะครับ
ทุเรียนทุเรียน
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวไป
นะครับท่านที่เจอกุญแจรีโมทนะครับ จะมาส่งที่สำนักงานหรือ เจ้าที่เราก็ได้นะเจ้าที่รปภนะที่อยู่ตาม อาคารต่างๆก็ได้นะ
แม่มาเอาทุเรียนอย่างเดียวนั้น เต็มไม้เต็มมือทุเรียน ตอนนี้โลเท่าไหร่นะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วง20 บาท40 บาท
นะครับขอความร่วมมือนะฮะผู้มาซื้อสินค้านะครับโดย ประชาชนพ่อค้า
โอ้คนเยอะเว้ย
จอดริมถนนนะ ซื้อของแป๊บเดียวก็ไม่ได้นะขออีกทีนะครับ จอดนะฮะลาดจอดขวาง นะครับเชื่อฟังนะเชื่อฟังเจ้าหน้าที่เรานะเจ้าหน้าที่เราบอกว่าห้ามจอดก็คือห้ามจอดนะครับ เพื่อให้การจราจรคล่องตัวและ
ของหวาน10 บาทจ้าเอาไปไหม
สะดวกเรียบร้อยนะฮะ
ขนมบาท10 บาทเองนะครับคุณผู้ชมอุ้ยทำไมขายถูกจัง
บาท10 บาทจ้า
ห้ามจอดนะริมถนนห้ามจอดนะครับ
10 บาท10 บาท 10 บาทใช้ได้เลยครับ10 บาท
สมไล่เลยสมตรงตึกสี่ไล่เลยไล่เลย
ไข่ไก่
งดจอดนะริมถนนงดจอดนะครับจะซื้อของแป๊บเดียวก็ไม่ได้นะครับ ขอบคุณนะฮะท่านที่ให้ความร่วมมือขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับเข้าไปจอดกลางอาคารเลยนะครับอย่าใต้อาคารไม่ได้นะฮะใต้อาคารของผู้พักอาศัยช่องว่างระหว่างอาคารนะฮะเรามีทางลงให้เรียบร้อยเลยเราทำไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ
นี่กากหมูไหมจ้า
นี่ร้านนี้ก็ลูกชิ้นไม้ละ10 บาทเองนะครับคุณผู้ชม คนรุมเลยนะครับร้านนี้น้ำจิ้มรสเด็ดจริงๆนะครับร้านนี้
ก็ต้องขอบอกบุญไปยังพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เราเดิน
น้ำจิ้มรสแซ่บเลยนะครับ
นะครับ บอกบุญนะ บอกบุญด้วยนะครับ
ผลไม้
บริจาคนี้เราต้องขอ
ส้ม45 35เงาะ35 45
งาน3 วันนะครับ17 18และพรุ่งนี้นะ19ขอเชิญชวนมาที่
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
วันที่นี้นะเวลา 19:09 นะครับที่วัด
เห็นแล้ว อยากกินนะครับทุเรียน
จะมีพระเรื่อง
แต่ว่าราคามันก็ยังแพงมันแพงสำหรับผมนะ
รับเลย
ยังไม่กล้ากิน
จึงบอกบุญไปยังผู้พักอาศัยหรือพ่อค้าแม่ค้าหรือประชาชนทั่วไปนะที่อยู่ละแวกนี้นะจะมาร่วม พิธีก็ได้นะครับเรา
แตงโมครับลูกละเท่าไหร่80 บาท
ให้ทุกคน นะร่วมกันทุกคนได้เลยนะครับ
ลูกละ 80 ลูกละ100 ลูกละ 120
เราต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป นะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับข้าราชการทุกท่าน นะครับร่วมกันนะในวันที่นี้นะเวลา 09:09 ทำพิธีบวงสรวง และ 10:30 จะถวายพระเพลิงนะครับจึงขอเชิญชวนนะครับ
น้ำอ้อย
ท่านที่ว่า